No, I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น Line Rangers ด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Arena ให้ดูนะครับซึ่งจะเริ่มจากด่านที่8นะฮะไปด่านที่10เลยนะครับโดยผมใช้แค่3ตัวเท่านั้นนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะฮะก็เลยมาทำคลิป Arena ให้ดูนะครับว่าผมตี Arena ยังไงนะครับ ยิ่งใช้ตัวน้อยยิ่งได้เปรียบนะครับก็มาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะจะไหวหรือเปล่านะฮะโอ้โหดูครับชิวๆนะฮะ ชิวมากนะครับดูโอ้โหโอ้โห ว่าไงฮะสายแตกว่าไงแตกหรือไม่ฮะโอ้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  ว่าไงฮะแตก ยอด ก็ง่ายๆนะฮะแค่3ตัวยังชนะ ยิ่งจัดตัวมาเยอะก็ยิ่งแพ้ผมนะฮะผมจัดตัวน้อยนี่แหละแป๊บเดียวออกไปแป๊บเดียวออกไปโอ้โหชนะเลยนะครับก็มาลุ้นกันปั๊บ ปั๊บ ได้ขนนกนะ ขนนกวิเศษ นั่นแหละ ก็ดีนะเอาไปตี PVP ได้นะครับก็มาดูด่านที่2ด่านที่9คนนี้ชื่อ JJ Venocolo ใช่ไหม Venoxero อะไรช่างมันนะฮะก็ดูนะฮะดูตัวเขาก็ไม่ถือว่าโหดนะครับใช้3ตัวเหมือนเดิมนะฮะ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับก็ จัดนะฮะอันนี้คือ stage ที่9แล้วนะด่านที่9แล้วนะ ใช้แค่3ตัวนะฮะ แชมเปญกับมูลอัศวิน ขั้นชั้นศักดิ์สิทธิ์มันชื่อว่าชั้นศักดิ์สิทธิ์นะฮะก็มาดูโอ้โหดูยิงฮะ ปั้งฮะปั้งนะฮะโอ้โหหายนะฮะ โอ้โหแตกนะฮะ เร็วฮะรวดเร็วนะฮะ <laughs> เร็วไหมเร็วไหมโคตรเร็วนะ <laughs> ก็ไม่ถือว่าเร็วมากนะฮะสุดยอดนะฮะก็ ดูฮะเปิดได้เงิน 50,000 ปั๊บได้เงิน 50,000 นะฮะเห็นไหมด่านที่9จะได้เงิน 50,000 นะฮะ ด่านที่10ก็จะได้เงิน 100,000 นะฮะเอามาดู โอ้ทำไมเจอคนที่เลเวลน้อยเนี่ยเจอเลเวล29นะฮะ ชื่อออฟคนไทยขออนุญาตตีนะฮะ จัดเลยนะครับ คนไทยเหรอ คนไทยก็ต้องเจอกับคนไทยสิ มาถึงจะสูสีใช่ไหมใช่ไหม นะฮะ ก็ รอนะฮะ ปั๊บ ดูฮะดูปังฮะโอ้ยหายปังฮะโอ้ย ปังฮะปังปังแตกนะฮะสุดยอดนะฮะ ก็ โอ้โหทั้ง10ด่านไม่ใช่ทั้ง3ด่าน8 9 10ชนะเลยนะฮะใช้แค่3ตัวเท่านั้นตั้งแต่เล่น Arena มาผมก็ใช้แค่3ตัวนี้นะครับ มาดูกันนะครับปั๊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 บเนี่ยเห็นไหมฮะได้เงิน 100,000 กับขนนกวิเศษอีก1ชิ้นนะครับ ก็ดีนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู ทีมนะครับ ว่าผมใส่อะไรให้มันบ้างนะฮะใส่อะไรติดเกียร์มันบ้างนะฮะก็ตัวนี้นะครับใส่อย่างนี้เลยนะครับเกียร์ฟรีนะฮะแล้วก็แชมเปญก็เกียร์ฟรีนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยโคดิโกแชมเปญนะครับ ก็ไม่ใช่เกียร์ฟรีนะครับ มีFA นะฮะเป็นเกียร์ FA ดาบเซเบอร์ของประธานาธิบดีนะครับซึ่งมันเป็นอีเวนต์นะครับ ใส่ไปพลังโจมตีก็2 ล้านนะฮะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แตกปุ๊บ แล้วเดี๋ยวรอพัดโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ผมมีวิธีแก้ครับ เดี๋ยวเราเตรียมกดน้ำแข็งนะครับเตรียมกดน้ำแข็งปุ๊บกดน้ำแข็งครับ แล้วก็รอสักครู่นะโอเค เดี๋ยวรอสักครู่แป๊บนึง ปุ๊บอุ้ยจะแตกปะวะเอ้ยแตกครับ